หอมหวานฉ่ำมันเนื้อ ราคาแค่หนึ่งใบแดงนิดๆ เอาไปใส่หม้ออบลมร้อนกินได้เลย
เนื้อโคขุนติดมัน เขาบอกว่าเนื้อหอมนุ่มไม่เหนียว
ความร้อนที่ผมใช้ในหม้ออบลมร้อนนะครับ คือ 200 องศาเซลเซียส อบไป 8 นาทีกินได้เลยฮะ
สุดยอด หอมมาก หอมมันเนื้อมาก สาม สอง หนึ่ง ฉ่ำดีมาก ดีทุกอย่างเลยอะ มันเนื้อหอมหวาน ตัวเนื้อไม่เหนียว รสชาติดีมาก เอาหน่อย ไม่เหนียวเลยเว้ย ชิ้นแบบงามๆ มันเหมือนจะแข็งใช่ปะ แต่ว่าแบบ ดูดิ มันฉีกง่ายมากเลยเว้ย มันนุ่มมากเลยเว้ย ดูดิ โคขุนติดมันเต็มปากเต็มคำจ้า จัดไป เฮ้ย